โอ้เธอหวานเจี๊ยบตบมือให้เราแล้ว อันนี้ซ้อมครับซ้อมครับพี่แป๊บนึงครับใจเย็นฮะซ้อมครับซ้อมครับ เมื่อวานไม่ลงคลิปมาโวยวายเสียงดังได้ไงไม่ใช่ครับ <laughs> ซ้อมซ้อมทุกคนครับ ก็อยู่ผมเหมือนเดิมครับเติ้ลบอลทูเดย์ครับติดเล่นหน่อยนิดนึงครับอย่าไปเครียดทุกคนครับ สมมติว่าเนี่ยขอโทษขออภัยจริงๆครับอย่างที่ผมบอกไปในไลฟ์นะว่าผมเนี่ยพาลูกๆครับไปเที่ยวครับไปเที่ยวหนึ่งวันครับตอนนี้เดินทางกลับถึงที่พักแล้วตอนละอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วมาอัดคลิปเนี่ยแหละเนาะ วันนี้ฟุตบอลเนี่ยหลายสนามน่าสนใจมากครับส่วนมากเนี่ยมันจะเป็นลีกครับทุกคนครับบอลถ้วยและก็เป็นรอบรองครับแล้วก็เป็นนัดสองด้วยครับ น่าสนใจหลายสนามเลยครับแล้วก็จะมีบอลลีกหนึ่งตัวที่ผมแอบมั่นอกมั่นใจมากๆแต่ด้วยการที่มันเป็นเกมกลางสัปดาห์ครับ แล้วก็มันตกเตะอยู่คู่เดียวอะที่ผมเคยบอกไว้มันเป็นยังไงฮะ ส่วนมากมันจะออกพระป่าใช่ไหมครับแต่เนี่ยครับ มันคือทีมลุ้นแชมป์เต็มตัวเชื่อเหลือเกินว่าวันนี้ไม่น่าจะพระป่าทุกคนครับอืม วันนี้จัดหนักจัดเต็มให้เลยครับกลับมาแล้วทุกคนครับแล้วฝากติดตามไลฟ์สดด้วยวันนี้หกโมงเลทหน่อยแล้วเจอกัน ที่ห้องนี้แหละเนาะไม่อยากย้ายไปไหน <laughs> เหี้ยเดินทางแล้วเบื่อแล้วเมื่อยแล้วเนาะเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ย จะเป็นคู่ไหนเนี่ยรอติดตามได้เลยครับแล้วส่วนทางคู่อื่นเนี่ยเพิ่มเติมที่มากกว่านี้เนี่ยผมกลับมาแล้วครับเดี๋ยวเจอในครอบครัวจัดหนักจัดเต็มจัดแบบฉ่ำๆจุกๆแน่นอนทุกคนครับเนาะและส่วนพี่ไหนเนี่ยยังไม่เป็นสมาชิกนะครับทางเข้าที่รูปโปรไฟล์เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์แล้วก็เจอในครอบครัวครอบครัวเนี่ยมีมากกว่าตัวหน้าช่องครับมากกว่าตัวหน้าไลฟ์สดอีกน้องลองเปิดใจตามมาครับของแปลกที่ว่ามันของแปลกๆแดกเต็มเนี่ยอยู่ในครอบครัวเพียบ เปิดใจตามมาแค่นั้นพอครับทุกคนท้ายรูปโปรไฟล์มีทางเข้าและส่วนนี้เนี่ยคู่แรกครับ ไปเริ่มเลยครับคู่แรกเนี่ยจะเป็นคู่ไหนได้ทุกคนครับ ดาร์บี้แมตช์นี่ครับทุกคนครับตัดเชือกนัดสองทุกคนครับในคาราบาวรอบรองครับ อาร์เซนอลครับกลับมาเปิดบ้านครับรับการมาเยือนของเชลซีบ้างทุกคนครับเกมแรกเนี่ยจบลงด้วยอาร์เซนอลเนี่ยบุกไปชนะมา สามสอง ทุกคนครับ ทางฝั่งอาร์เซนอลครับเจ้าถิ่นทุกคนครับลูกทีมอาร์เตต้าครับ ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าดีวันดีคืนจริงๆครับล่าสุดก็โอ้โหยับยูยี่ไปหมดเลยทุกคนยิงระเบิดระเบ้อเนาะและกำลังเรียนลุ้นสี่แชมป์ทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยหลังจากฝูงพรีเมียร์ลีกใช่ไหมครับแล้วก็จบรอบเฟสไปหลังจากฝูงแชมเปี้ยนลีกอีก โดยรวมเนี่ยภาพรวมเนี่ยครับโอ้โหทดแทนให้หมดเลยหลายตำแหน่งผู้เล่นเนาะส่วนฝั่งเชลซีเนี่ยสิงห์บลูทุกคนครับลูกทีมของเลียมโรซิเนียครับกุนซือคนใหม่ครับบอลเป็นโค้ชครับ มักจะมีพลังแฝงใช่ไหมครับล่าสุดก็ใช้ไปแล้วไงพลังแฝงครับกลับมา comeback ชนะทางด้านเวสต์แฮม สามสอง ใช่ไหมครับ ผลงานที่ผ่านมาของเลียมเนี่ยต้องบอกว่ายอดเยี่ยมเลยครับ เจ็ดเกมที่ผ่านมาเนี่ยชนะหกแพ้หนึ่งแพ้ใครรู้ป่ะ แพ้อาร์เซนอลทุกคน <laughs> หัวหัวจะปวดเลยทุกคนครับ เนาะ วันนี้ต้องบอกว่าล่าสุดอย่างที่ผมบอกไปครับว่า comeback ครับอาร์เซนอลเขาไม่ได้ comeback ไงทุกคนครับเชลซีเนี่ยยังมีแบบว่ารับรั่วบ้างแต่อาร์เซนอลลุกอย่างเดียวโอ้โหดีทั้งเกมรับเกมลุกเลยทุกคนครับ วันนี้ตัดสินใจง่ายๆเลยครับแฟนใครแฟนมันไม่ว่ากันแต่ด้วยการที่กำแพงเนี่ยมันออกมาอย่างเงี้ยทุกคนครับ กำแพงเนี่ยจากที่ผมดูเนี่ยครับวันนี้ เอื้อบอลหน้าบ้านครับและอย่างสถิติในการเจอมาสิบเกมล่าสุดครับ ไม่เคยเห็นสักแวบหนึ่งว่าจะเป็นเชลซี วันนี้จะบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะปล่อยจอยถ้วยนี้ในรอบรองนัดสองที่นำอยู่เนี่ย มันก็เป็นไปได้ยากใช่ไหมครับ น้องทุกคนเอาตามหน้าเสือตามเนื้อผ้าเลยดีกว่าครับตอนนี้เนี่ยกำแพงอาร์เซนอลครึ่งลูกผมว่ามีโอกาสสวยเลยครับและอย่างเนี่ยสูงต่ำตอนนี้เนี่ยเปิดมาอ้วบอลสูงเนี่ยเหมือนนัดแรกเลยสามสองใช่ไหมครับ วันนี้คิดว่าครับครึ่งลูกอาร์เซนอลมีเหตุและผลใครลองเชลซีก็ลองได้เช่นกันเพราะเกมนี้มีโอกาสเสมอด้วยครับแต่ว่าพี่เนี่ยสามารถลองได้สองกำแพงครับคือกำแพงหนึ่งลูกกำแพงลูกปอแค่นั้นเอง ครึ่งควบก็ลองไม่ได้ครับลองไม่ได้ครับได้แค่นี้ครับทุกคนครับแบ่งรับแบ่งสู้แฟนใครแฟนมันครับแต่ผมเนี่ยคนกลาง ผมต่ออาร์เซนอลทั้งใจทุกคนและก็กดมองบนเต็มเวลาครับ นี่ โอเคนะทุกคนครับสำหรับคู่นี้ครับ ไปต่อคู่สองทุกคนครับวันนี้เนี่ย ผมชอบความเป็นเขาตั้งแต่แรกครับผมติดตามเขามาตั้งนานแล้วด้วยพี่น่าจะทราบว่าเป็นใคร เตะตกคู่เดียวด้วยวันนี้เนี่ย เป็นทางด้านของนี่นะครับสกอตแลนด์พรีเมียร์ลีกเซนต์มันแลนด์ครับเปิดบ้านรับการเองทางด้านของจ่าฝูงอย่างฮาร์ททุกคนครับ ฮาร์ทเนี่ยมีสถิติที่แม่งโคตรไม่ดีเลยครับในการเยือนสนามแห่งนี้ทุกคนครับ ตลอดห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาในการเยือนที่นี่นะฮะ ฮาร์ทไม่เคยชนะเลย ทุกคนครับแม่งงานหยาบติดตรงเนี้ย งานหยาบจริงๆด้วยครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือโอ้โหและอย่างเนี่ยและอย่างผลงานช่วงหลังของเซนต์มาแลนด์เนี่ย ส่วนมากแม่งจบเสมอทุกนัด แม่งคือจอมเสมอน่ากลัวมากจริงประกอบกับผมพูดไปแล้วเมื่อตอนต้นใช่ไหมครับว่าถ้ามันเตะตกคู่เดียวเนี่ยเป็นไง ใช่ไหมครับแต่เนี่ย มันคือทีมลุ้นแชมป์ทุกคนครับ ตอนนี้สถานการณ์เบื้องต้นเนี่ยของ ลีกนี้เหรอครับเดี๋ยวผมดูให้แป๊บนึง ตอนนี้สถานการณ์เนี่ยของลีกนี้เนี่ยฮาร์ด ฮาร์ดนำจ่าฝูงให้สี่คะแนนครับ ตามมาเป็นสี่สิบแปดคะแนนของเซลติกครับแข่งเท่ากันยี่สิบสี่นัด ผลงานปีนี้ดีมากครับแต่ว่าผลงานในรวมของฮาร์ดเนี่ยมันยอดเยี่ยมทุกคนครับตอนนี้ได้ทั้งเหย้าทั้งเยือนเลยครับผ่านหมดแล้วปีนี้เหลือแค่ผ่านไอ้เนี้ยเซนต์มันแลนในบ้านนี่แหละเนาะวันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าทุกคนเนี่ยคิดยังไงครับแต่ผมดูจากเรื่องขององค์ประกอบปัจจัยหลักภาพรวมฟอร์ม อีกอย่างหนึ่งคือกำแพงที่มันเปิดครับทุกคนครับผมอยากให้ดูตรงนี้ฮะ กำแพงที่เปิดเดี๋ยวผมดูให้แป๊บหนึ่งนะประกอบกำแพงที่เปิดออกมาทุกคนครับ ทำไมมัน <laughs> ทำไมมันได้เยอะอย่างนี้วะ โอ้น่ากลัวมากครับน่ากลัวมากครับ ตอนนี้เนี่ยสามารถต่อได้สองมุมครับนั่นคือปอ กับครึ่งลูกตั้งต้นครึ่งลูกไหลลงปอใช่ไหมแล้วก็มีกำแพงควบออก แต่ว่ากำแพงควบออกของคู่นี้เนี่ยมันล้น ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันคือลองได้สอง ต่อได้สองเหมือนกัน ไม่มีความหมายเลยครับแบ่งแล้วแบ่งสู้จบเสมอ วันนี้ขอโทษแฟนบอลทุกคนด้วยครับ ทีมที่ผมตามอยู่เนี่ยวันนี้โอกาสน่าจะออกเขาแต่ว่าน้อยเหลือเกิน วันนี้ขอเลือกลอง <laughs> วันนี้ขอเลือกลองเซโคนครับย้อนแย้งไม่หน่อยใช่ไหมแต่แนะนำว่าให้เลือกลองครับทุกสิ่งทุกอย่างองค์ประกอบหลักเนี่ย มันไม่แพ้ครับเกมเนี่ยเผลอๆไม่แพ้เนี่ยเผลอๆมีพีคด้วยครับวันนี้ฮาร์ดอาจจะสะดุดเหมือนสถิติที่เคยทำมาได้ สรุปสองคู่วันนี้ทุกคนครับย้อนแย้งคู่หนึ่งครับจริงๆเนี่ยดูจากผลงานล่าสุดเนี่ยน่าจะไปฮาร์ดแต่ว่าดูจากเนื้อในแล้วก็ ไม่น่าไปทุกคนครับวันนี้คู่แรกเนี่ยไปอาร์เซนอลครับและติดมองบนครับส่วนคู่ที่สองเนี่ยไปที่เซนครับเมนเล่นครับ น้องที่เปิดบ้านเจอฮาร์ดจ่าฝูงครับลองเลยครับขึ้นควบสองคู่นี้เนี่ยแยกได้ทุกตัวไม่ต้องรอและส่วนคู่อื่นเพิ่มเติมที่มากกว่านี้เนี่ยอย่าลืมนะครับใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าแล้วเจอกันแล้วเจอผมนี่แหละ